สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้วันที่ห้าแล้วจ้าสิพากันไปเดินทางไปอุดร แต่ก่อนจะไปอุดรหมู่แป๋วกับพ่อใหญ่สิไปไอ้ตอมไอ้สถานีตำรวจก่อนจ้าเพื่อไปรายงานตัวบอกพ่อใหญ่ว่ามาอยู่บ้านนำจ้าก็เลยสิแต่ว่าไปฮอดสถานีตำรวจคือสิบ่ได้ไอ้ถ่ายวิดีโอดอกจ้าเดี๋ยวไปฮอดอุดรเดี๋ยวจะอ่าอัปเดตนะคะ
There's the house, but we can't show you yet. We haven't done a review, so all videos start
Yeah yeah
in the road.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงสถานีตำรวจแล้วจ้า เดี๋ยวก็สิเข้าไป อ่าพาพ่อใหญ่ไปละเอ่อรายงานตัวเนาะจ้ะเนาะที่มาอยู่ อ่าบ้านในอันในทะเบียนบ้านของเฮาน่ะจ้าโอเคจ้า เดี๋ยวสิออกมาเดี๋ยวสิรู้สิตอบสิบอกว่า ใช้อะไรมั่ง แต่ว่าสอบถามมาแล้วก็ว่าหัวแต่ได้แต่ใส่แต่บัตรเอ่อพาสปอร์ตจ้ะโอเคค่ะ
So I'm not in trouble.
No.
I haven't done nothing wrong.
No.
Why are you taking me to the police station then? You haven't told me.
<laughs>
You sure I'm not in trouble?
No.
I haven't done nothing wrong.
No.
And this is where we're going. Okay. Come on then, climb steps. See you in a minute. I'm running away now. Bye. I'm running. I've come out the bushes, I'm all right. I haven't got to hide.
เสร็จแล้วจ้า มาพามาเพื่อพาพ่อใหญ่มาแจ้ง เพราะว่าเอ่อมีฝรั่งเข้ามาอยู่ในเอ่อบ้านนำจ้าก็ต้องมาแจ้งเนาะแจ้งเพิ่นไว้เนาะจ้าหลักฐานที่จะต้องการคือสำเนาทะเบียนบ้านของของแป๋วเนาะแล้วก็เอ่อบัตรประชาชนจ้าแล้วก็ของพ่อใหญ่กับพาสปอร์ตจ้าแค่นี้นะจ้าก็เรียบร้อยค่ะมาเข้ามาอ่าจากมือแล้วก็ใหญ่เพิ่นก็เขียนไว้มาเขียนไว้ทุกอย่างนะจ้าสถานีตำรวจทุกที่ที่ใกล้บ้านนะคะ สามารถที่ได้บ่ต้องไปตมได้จ้าอ่าบ่ต้องเข้าอุดรก็สามารถแจ้งที่นี่ได้จ้าโอเคค่ะ
Harry?
อันนี้จะกำลังจะเดินทางไปเข้าอุดร
I'm official.
Yeah.
I can stay.
Yeah.
They've allowed me in.
Yeah.
Even with me dancing video.
Yeah.
<laughs> Hey!
<laughs>